สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพาทุกท่านไปฟังความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่สื่อเวียดนามหลายๆสำนักได้มีการตีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่า ทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจส่งชื่อเลือง ซวน เจือง มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเวียดนาม ลงเล่นในรายการ AFC Champions League 2019 ซึ่งจากการตัดสินใจแบบนี้ของทัพปราสาทสายฟ้า แฟนลูกหนังชาวเวียดนามเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ว่า ถึงแม้ว่าผมจะรักซวน เจือง และก็สนับสนุนเส้นทางของเขาเสมอ แต่จำเป็นต้องบอกเลยว่า ในตอนนี้ผลงานของเขาถดถอยลง การผ่านบอลที่คมของเขาก็ห่างไกลจากเดิม แต่ว่าในตอนนี้เขาได้รับโอกาสที่ดีแล้ว ได้โปรดใช้ประโยชน์จากมัน ผมปรารถนาว่าคุณจะมีการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม และนำชัยชนะที่ดีกลับมาให้แฟนๆ ส่วนท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าได้โปรดพยายามใช้โอกาสที่โฮโซไกนั้นยังคงมีอาการบาดเจ็บ และก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ให้ได้ดีที่สุด ส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกต่อข่าวนี้ว่า ยินดีด้วยคุณมีโอกาสที่ได้ลับฝีเท้ากับคู่ต่อสู้ระดับท็อปของทวีป พยายามเข้านะซวน เจือง ในขณะที่ท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมรู้สึกว่าซวน เจืองยังคงเชื่องช้า ไม่เคยเห็นเขาสปรินต์เร็วๆเลย มันเหมือนกับเขาไม่ได้ใช้พละกำลังของเขาได้อย่างเต็มที่ บางครั้งผมเองก็รู้สึกอดทนไม่ได้กับการเล่นของเขา ส่วนท่านต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองต่อเส้นทางของทีมบุรีรัมย์ในศึก AFC Champions League ซีซั่นนี้ว่า กลุ่มนี้ของบุรีรัมย์ใน ACL มันเหมือนกลุ่มแห่งความตาย แต่ยังไงก็พยายามเข้านะซวน เจือง อย่าได้ปล่อยให้ตัวเองต้องนั่งอยู่ข้างสนาม ส่วนท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกว่า มันดีเลยถ้ามันเป็นแบบนี้ ผมหวังว่าเจืองจะประสบความสำเร็จถึงแม้จะรู้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยากมาก ส่วนท่านถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า ยินดีด้วยซวน เจือง พยายามต่อไปและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าแฟนบอลชาวเวียดนามท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แนวเหน็บแนมแล้วว่า ม้านั่งของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะเงาวับมากกว่าที่เคยเลยละ ในขณะที่ท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า เขามีความสุขกับเงิน 230 ล้านดองต่อเดือน และยังได้เล่นใน AFC Champions League อีก มันไม่มีสิ่งใดที่นักเตะเวียดนามสักคนจะปรารถนามากกว่านี้แล้ว แต่จากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า ซุปเปอร์สตาร์นักเตะหมายเลขหนึ่งของทีมฮานอยมีค่าสัญญาจากการโฆษณาที่เทียบเท่ากับการเล่นฟุตบอล 5 ปีของซวน เจืองเลยนะ ส่วนชาวเวียดนามท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ผมมีความสุข ผมหวังว่าเจืองจะพยายามโฟกัสในการฝึกซ้อม และก็ประสบความสำเร็จกับสโมสรนี้ด้วยการกลายเป็นตัวเลือกหลักในทีมตัวจริง ส่วนท่านถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่าเขามักจะเตะบอลเหมือนกับเป็นไอดอลแต่วิธีที่เขาเล่นมันช้าจนกองหลังดักจังหวะการผ่านบอลของเขาได้เขาจำเป็นที่จะต้องมีการเร่งความเร็วเพื่อให้ลูกบอลมันขึ้นไปถึงแดนหน้า ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นว่าบุสเกตหรือว่าเปียโลก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่สปรินต์อะไรมากมายระดับของพวกเขาต่างจากซวนเจืองแต่ว่าก็มีสไตล์การเล่นที่เหมือนกันซวนเจืองนั้นยังคงอ่อนแอในด้านของความแข็งแกร่งของร่างกายและก็ความสามารถในการเข้าปะทะแย่งบอลถ้าเขาไม่พัฒนาสิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่สามารถพัฒนาความสามารถจากพรสวรรค์ของเขาได้ ส่วนท่านถัดมานี่ได้มาอ้างอิงถึงนักเตะเวียดนามท่านหนึ่งว่าอ่านดึกนั้นเมื่อ10 ปีก่อนเขาก็เป็นแบบนี้มีการเล่นที่น่าเบื่อแต่ว่าเมื่อเขาเติบโตมากขึ้นการเล่นของเขาก็กล้าแกร่งมากขึ้น ส่วนท่านต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลชาวเวียดนามที่ดูจะไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวของซวนเจืองนักโดยเขาได้มากล่าวว่าโอเคล่ะแต่ว่ามันคงไม่มีผู้เล่นเวียดนามได้เล่นจริงๆหรอกซวนเจืองคงจะอยู่แค่บนม้านั่งสำรองในรายการ AFC Champions League ส่วนท่านต่อมานี่ได้มากล่าวว่าบุรีรัมย์พูดถึงเขาบ่อยๆดังนั้นผมคิดว่าซวนเจืองจะมีโอกาสได้ลงเล่นบ่อยนะแต่จากตรงนี้แฟนบอลชาวเวียดนามท่านต่อมากลับได้มาแสดงมุมมองว่าผมคิดว่าเขาไม่เหมาะสมกับการได้เล่นในรายการ AFC Champions League เช่นเดียวกับท่านต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่าความสามารถของเขายังคงจำกัดเมื่อเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ในขณะที่แฟนบอลในลำดับต่อมานี่ได้มากล่าวว่าผมมองว่าเขาแค่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาในด้านฟิตเนสเขามีระดับการเล่นอยู่ในระดับ ACL อยู่แล้ว ส่วนท่านถัดมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าใช่แล้วซวนเจืองมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายแต่เขาก็มีโค้ชที่สนับสนุนเขาอย่างดีในทีมบุรีรัมย์ที่มันน่าจะทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับเขาในการพัฒนาและปัญหาของเขามันก็ดีกว่าผู้เล่นที่มีปัญหาด้านเทคนิคหรือว่าแท็กติก ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามบางคนไม่ชอบฟุตบอลไทยพวกเขาก็เลยไม่พอใจนักเมื่อซวนเจืองย้ายไปเล่นให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและพวกเขาก็จะพูดจาให้ร้ายเกี่ยวกับซวนเจือง ส่วนท่านต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เล่าความรู้สึกว่าผมมีความสุขที่โค้ชใส่ชื่อเขาอยู่ในทีมและก็ให้เขาลงเล่นในเกมแรกด้วยจำได้ไหมว่าปีที่แล้วเฮืองวูแซมสันไม่ได้อยู่แม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองของทีมบุรีรัมย์ ส่วนท่านต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงมิดฟิลด์ชาวเวียดนามว่าจริงๆแล้วซวนเจืองเป็นคนที่ทำงานหนักและก็ถ่อมตนถ้าเขาได้อยู่กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนถึงสิ้นปีนี้คุณจะได้เห็นเขาสามารถพูดภาษาไทยได้ดี ส่วนท่านถัดมาก็ได้มากล่าวว่าผมมีความหวังที่สูงกับเขาที่บุรีรัมย์จริงๆแล้วผมคิดว่าสตาฟโค้ชปัจจุบันของทีมบุรีรัมย์ดีกว่าสตาฟโค้ชของทีมอย่างอินชอนตอนที่เขาไปอยู่ที่นั่นซะอีกเพราะว่าตอนที่เจืองไปที่นั่นโค้ชของเขาต้องลาออกไปเพราะผลงานที่แย่ส่วนท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่ามันดูเหมือนว่าเฮดโค้ชของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้การสนับสนุนซวน เจืองแบบเต็มที่เลยนะ มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายที่เขาได้มากล่าวว่าผมชอบฟุตบอลไทยนะแต่ผมไม่ชอบสไตล์การเล่นของเลือง ซวน เจืองเพราะว่าเขามักจะเดินเล่นตอนที่อยู่ในสนามแต่ยังไงก็ตามก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยสำหรับโอกาสในการได้เล่นในรายการ ACL ครับทั้งหมดก็เป็นมุมมองจากแฟนลูกหนังชาวเวียดนามที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้โดยการแข่งขันในรายการ AFC Champions League ของทีมบุรีรัมย์นั้นพวกเขาได้อยู่กรุ๊ปเดียวกันกับอูราวะ เรดไดมอนด์จากประเทศญี่ปุ่นชนบุคฮุนไดจากเกาหลีใต้และก็ปักกิ่ง กั๋วอันจากประเทศจีนซึ่งในเกมแรกนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องออกไปเยือนอูราวะ เรดไดมอนด์ที่สนามไซตามะสเตเดียมในวันที่ 6 มีนาคมนี้ยังไงก็รอติดตามเชียร์ตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยนะครับแต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ